หนูเริ่มก่อนใช่ลูกก้าวมาข้างหน้าค่ะ เราคือทีมแรก ยากโอเคนะ ยากโอเค ถ้าพร้อม คนจับเวลาพร้อมหนึ่งสองสามไปค่ะ
เลคูลิ่งเมลอนบิงซู
โอ้ยต่อยาเร็วๆ
เลสคูลิ่ง
เออถูก
อะไรอ่ะ เลสคูลิ่งเมลอนบิงโต
ต่อกันต่อแล้วกันต่อ
เลคูลิ่งเมลอนบิงซู
หมดเวลาค่ะ 52 วินาที ท่ามกลางการดึงแล้ว ท่ามกลางการดึงของยักษ์แล้วด้วย มดพร้อมไหมคะ
ไม่ โถยไม่เห็นจะยาวตรงไหนเลยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวจะรอดูของพี่มดครับ
อ่ะ เชิญพี่เอด้านหน้าเลยค่ะ ถ้ามดคิดว่ามดจะได้ขนาดไหน
มดว่าอย่างต่ำก็คือ 30 ชั่วโมงค่ะ
ไม่ได้หรอกมดยังไงสี่ทุ่มเราก็ต้องเก็บเวที ยังไงพี่ขอสักสามทุ่มครึ่งให้พี่มีเวลา
อ่ะโอเค อย่างน้อยคือหนึ่งนาทีอ่ะ รู้สึกมันมันมัน
ลองดูลองดูลองจับตากันดู
ง่ายมากเลยอ่ะเอา
ถ้าพร้อมแล้วเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ด้วย พร้อมแล้วไปค่ะ
เลคูซิ่งไอมอน
เอาใหม่เอาใหม่หยุดหยุด
คือเริ่มมา
มันไปตั้งแต่เลคูซ่อนไอรี่ของลองทงลองละเอาใหม่
คือพี่อายไหม
คูลิ่งไอซี่เลมอน เลสคูลิ่งไอซี่เลมอนพร้อมแล้ว ไปค่ะ
เลคูลิ่งไอซี่เลมอน
เออมอนยากกว่าซูอะไปต่อพี่ไปต่อ
เลคูลิ่งไอซี่เลมอน
เลออยเลคูลิ่งออยซีเลมูเฮ้ย มันไม่ยุติธรรมอะค่ะคำของเรามันยากกว่าไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยพี่มดไม่เกี่ยว
คำของเรามันเป็นแบบ มันเป็นปากปิดอะค่ะ มันปากเปิดไม่ได้ใครใครจะพูดไปเลมอนปากเปิดได้เหรอคะ
ไหน ไหนไหนเลมอนปากปิดมันเป็นยังไง
ไหนไหนไหนทำยังไงครับ
เลมูน
บิงซูเป็นไง
มีสู้ มันปากมันใหญ่กว่าคือลมมันได้เยอะกว่าอะค่ะ
เราไม่รู้จะพูดยังไงกับเรื่องนี้นะคะคุณดาวิกา
ค่ะ
เราไม่ทราบจริงๆว่าทำไมเขาถึงอยากเอาชนะเรานะ
ใช่
ทั้งๆที่จริงๆแล้วของรางวัลเราคือชิ้นเดียวกันค่ะ ขอเสียงปรบมือทั้งทีมคุณกันแล้วก็คุณมดค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญคุณดาวิกา
เราไม่เลยค่ะ.